ติกี้ติกี้ Moonlit Dread ตามจริงมันไม่ใช่นะครับมันอ่านว่าทิกี้ติกี้นะครับผมไม่รู้ว่าอ่านว่าทิกี้ติกี้จริงเปล่านะแต่ว่าชื่อนี้มันเป็นชื่อของญี่ปุ่นฮะเป็นผีญี่ปุ่นเป็นผีตัวขาดฮะผมว่ามันอาจจะอ่านว่าเทเคเทเคเปล่าเออเอาว่าเทเคเทเค Moonlight Dread ไงนี่ฮะอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นผีญี่ปุ่นฮะเกมนี้คือเกี่ยวกับผีญี่ปุ่นที่ว่าทีเคเทเคฮะคือผมก็ไม่สามารถแปลทั้งหมดได้ฮะแต่ว่ามันเป็นตำนานผีญี่ปุ่นฮะที่เขาเรียกถึงสิ่งมีชีวิตหรือว่าวิญญาณคำสาปบางอย่างฮะที่เป็นผู้หญิงในชุดนักเรียนฮะใช่แล้วฮะ School Girl ที่มีแค่ครึ่งท่อนเขาเอาผีตัวนี้เอามาทำเป็นเกมฮะน่าสนใจมากฮะแล้วนี่ฮะอ่านว่าเทเกะเทเกะชิบหายกูอ่านว่าติกี้ติกี้แล้วกูอ่านว่าอะไรเทเคเทเคอะไรสักหรือเทคิเทคิอะไรสักอย่าง <laughs> นี่ฮะผีร่างขาดปาดร่างคนนี่โอ้โหชื่อโคตรเท่ผีร่างขาดปาดร่างคนฮะโอ้ my god ชื่อคลิปได้แล้วเป็นตำนานเมืองหญิงของญี่ปุ่นเกี่ยวกับผีของเด็กนักเรียนหญิงที่ว่ากันว่าตกรางรถไฟโดยร่างของเธอนั้นถูกรถไฟผ่าครึ่งเลยเหรอครึ่งเลยเหรอผ่าครึ่งเลยเหรอโอ้โหโคตรโหดเธอเป็นออมององเลียวน่าจะแบบว่าเป็นเป็นพูดป่ะององเลียวนี่เป็นคล้ายพูดป่ะใช่ไหมหรือวิญญาณพยาบาทที่แฝงตัวอยู่ในเขตเมืองและรอบๆสถานีรถไฟในกลางคืนเนื่องจากเธอไม่มีร่างกายท่อนล่างอีกต่อไปเธอจึงเดินเดินบนมือของเธอฮะเธอจึงเดินบนมือของเธอเดินไงวะอ๋อหมายถึงแบบใช้แขนในการเดินนะแล้วแม่งมีน้องมีเคียวด้วยน้องมีเคียวด้วยฮะน้องมีเคียวด้วยโอ้ my god ผีร่างขาดปาดร่างคนผีร่างขาดปาดร่างคนโอ้มีศพคนไม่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 นั่นน่าจะเป็นน้องที่กำลังวิดพื้นอยู่ฮะโอ้ my god ผีร่างขาดปาดร่างคนน้องวิดพื้นอยู่ข้างหน้าเราฮะครับนี่คือ เท เค เค ฮะแล้วเราจะได้รับบทเป็นเอ่อบุคคลหนึ่งฮะที่เราหิวข้าวตอนคืนอีกแล้วเพื่อที่จะสนองตัณหาของเราฮะเราจึงที่จะออกไปซื้ออะไรแดกในตอนคืนอีกแล้วฮะตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่แล้วเราได้ไปอ่านบทความนี้พอดีว่าเราเจอว่าเราไปเจอเรื่องราวของเทเคเทเคในเน็ตฮะเทเกะเทเกะนะฮะแล้วเราได้มาซื้ออาหารตอนคืนแล้วสุดท้ายเราก็มาติดลูปที่เทเคเทเคไม่ให้เรากลับบ้านฮะอีกแล้วสงสัยมาขอข้าวแดกแทนที่จะมาขอร่างกายคืนฮะครั้งแรกที่ผมเห็นนี่ผมเห็นเป็นนี่นะรู้ไหมเทเคเทเคเนี่ยผมเห็นเป็นในนั่นอะ <laughs> ยมทูตอะเหมือนกำลังใครจะใครสักคนมาปาดกูเสร็จสักทีนะโอ้โหเขียนโค้ดนะฮะอะไรกันวะเนี่ยโอ้ my god อ๋อใช้เมาส์กดงี้โคตรเจ๋งกดอ่าน มีเรื่องราว มีอ๋อมี Mysterious Brutal Incident ฮะ มีเหตุการณ์อันโหดร้ายเกิดขึ้นนะ มีผู้ชายเจอร่างครึ่งหนึ่ง ร่างครึ่งหนึ่งฮะ โดยที่ไม่มีหลักฐานอะไรทั้งนั้น อ๋อ หมายถึงแบบเจอ เจอร่างคนที่เหลือครึ่งท่อนใช่ไหม แล้วโดยแบบไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างงี้ no no clue ฮะ วันยี่สิบเจ็ด เอ้ย ยี่สิบเจ็ด September สองพันยี่สิบสามฮะ แปดโมงครึ่ง เฮ้ย หมายถึงประมาณ สามทุ่มครึ่งฮะ September นี่กันยาวะ อ๋อ นี่มันเป็นชื่อปะ อะซาฮิคาวะฮะ เป็นผู้ชายชาวญี่ปุ่นฮะ เจอว่าร่างของเขาอะขาดครึ่ง อ๋อ man found หมายถึงร่างของคน เจอร่างของคนฮะ ที่ถูก ที่ถูกโดนฟันครึ่ง โดนหั่นครึ่งนึงฮะ โดยที่ไม่รู้ว่าหลักฐานว่าใครเป็นคนทำฮะ แล้วร่างอยู่ใกล้ๆสถานี แถวแถวอาอาซาฮิคาวะซิตี้ฮะ เมืองอาซิอาซาฮิคาวะ ไม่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 เดี๋ยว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 นะ อาซาฮิคาวะมันคือเมือง มันคือพื้นพื้นที่หนึ่งฮะ ไม่ใช่ชื่อคนฮะ ผู้พบเหตุการณ์นั้นถึงกับช็อกทันทีเลย แล้วได้ทำการแจ้งตำรวจ ว่ามีเหตุคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นที่นั่น ได้ยินมาว่ามีเสียงแปลกๆ หรือมีเสียงน้อยแปลกๆ ในคืนวันศุกร์ฮะ ตอนคืน คือเหยื่อที่ถูกกระทำฮะ ดูเหมือนว่าเขาอะเหมือนถูกขวานฟันนะฮะ และเลือดก็กระฉูดเต็มไปทุกที่ฮะ โอ้ my god ตำรวจได้ปิดล้อมพื้นที่ฮะ พื้นที่ที่เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมฮะ แล้วก็ได้ทำการสำรวจ แต่ว่าพวกเขานั้นก็ไม่เจอหลักฐานอะไรอะไรเลย หรือว่าพยานฮะ คือพยานก็ไม่มีฮะ แล้วก็มีคนบางคนบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันอาจจะมีความเชื่อมโยงกับตำนานของเทเคเทเคฮะ เทเกะเทเกะฮะ น้องหญิงสาว ผีร่างขาดป่าร่างคน เทเคเทเกะของเราฮะ เทเคเทเคของเราฮะ เป็นผีผู้หญิงที่มีร่างกายขาดครึ่ง ที่โดนรถไฟนั้นเฉี่ยวชน ไม่ใช่หมายถึงมีการแบบฟึบนิดหน่อยฮะ ทำให้ร่างกายนั้นหายไปครึ่งหนึ่งเลยฮะ ว้าไปเลย แล้วก็หลังจากนั้นนางก็ได้ไล่ล่าแถวนั้นฮะ อ๋อ คือนางก็ไล่ล่าแบบเป็นตำนานนะว่านางนั้นอ่ะ ออกล่าอยู่อยู่แถวอยู่แถวสถานีนั้นนะฮะ เธอนั้นเดินไปมาโดยใช้ครึ่งล่างส่วนบนฮะ โดยใช้แขนของเธอขยับไปมาฮะ อืม นั่นมันทำให้แบบว่า อ๋อ ระหว่างที่แบบเดินไง มันจะเป็นเสียงแบบตักแตกตักแตกตักแตกไง ต่างประเทศเขาเลยเรียกว่า เอ้ย ต่างญี่ปุ่นเขาเลยเรียกว่าทาเกะทาเกะใช่ป่ะ มันเสียงคล้ายๆทาเกะตาเกะฮะ เขาเลยเรียกว่าทาเกะตาเกะฮะ อ๋อ แล้วรอยฟันที่คนที่ถูกโดนฟันฮะ ก็เหมือนกับเคียวที่เธอใช้ฟันเลย โอ้ my god ไม่ว่าอย่างไงก็ตามตำรวจก็ยังไม่ confirm ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มีแต่จะต้องตามหาความจริงฮะ ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขาเลยบอกสาธารณชนนะว่าใจเย็นก่อนไม่ต้องแตกตื่น ถ้าเกิดเจอเรื่องอะไรเกิดขึ้นอ่ะ ให้รายงานมาให้ทาง information ของทางพวกเขาฮะ ก็คือบอกข้อมูลด้วย อ๋อ ตามงานของเทเคเทเคฮะ อืม ข่าวลือ rumor นี่ข่าวลือใช่ไหม เกี่ยวกับเหยื่อ เหตุการณ์ และความจริงคืออะไร อ๋อ หรือว่าในเมืองอาซาฮิคาวะนั้น มันจะแย่แล้วนะ อาจจะมีเหตุเหตุเกิดก็ได้ หรือระหว่างความสัมพันธ์ของเหตุการณ์นั้นกับเทเคเตเกฮะ เทเคเทเค จะอ่านว่าเทเคเตเคดีหรือถ้าอ่านว่าเทเคเตเคดีวะ ไม่ไหวไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ มันเกิดขึ้นอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ อ่าแล้วอ่านใหม่ได้ด้วย เค แล้วไงอ่ะ อ๋อมีนี่ฮะ อ๋อต้องอ่านข้อความฮะ กอเลียส เย่ในที่สุดก็เสร็จแล้ว เขาบอกให้เราไปหาของเด็กไม่ใช่เหรอ หรือให้นอนเลย อันนอนก็นอนไม่ได้ โอ้โห บ้านโคตรแบบ พัดลมนี่โคตรทางเอเชียเลย โอ้เดี๋ยวก่อนนะ ฉันไปหยิบ เอ่อ list ก่อนเหรอ list ที่จะต้องไปซื้อของที่ช้อปปิ้งฮะ ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย คุณพี่ คุณพี่วางไว้ไหนครับ โอ list อยู่นี่ oh my god นมสอง olive oil หนึ่ง ข้าวอีกหนึ่งฮะ มีราเมงโอซีเรียลโอ tea bag ถุงชา snack ขนม มี dish soap มีสบู่ สบู่ทำความสะอาดไอ้นั่นอะไม่ไม่น่าไม่ไม่ใช่ไม่น่าใช่สบู่อะผมว่าน่าจะเป็นน้ำยามากกว่า น้ำยาทำความสะอาดจานอะโอ้โห นี่ อ๋อนั่นไงรถไฟ โอ้โห รถไฟดังมากฮะ กูจะโดนไหมเนี่ย ไม่ใช่มาถึงกูเดินเดินอยู่แล้วแม่งใส่กูเลยนะ ไม่เอานะพี่ทีเคเตเคน้องอยากกลับบ้านนะแล้วบ้านแม่งโคตรแบบ มีไม่กี่หลัง โอเค เนี่ยๆก็มาฮะ ตามจริงเกมนี้มีสองฉากจบนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย แต่ก็ดีนะฮะ เราจะได้อยู่กันนานๆ ผมเชื่อว่าช่วงนี้ผมนั้นยอดวิวตกฮะ แต่ก็โอเค ผมจะพยายามต่อไปนะฮะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมนะสงสัยก็คือ มานากูจะลดเร็วและเพิ่มช้าขนาดไหนวะเนี่ย ตอนหนีกูจะหนีรอดได้ไงนะถ้าเกิดมันขึ้นช้าขนาดนี้ What คุณตำรวจฮะ อีกแล้ว แสดงว่ามีคดีฆาตกรรมแน่ๆเลย
いらっしゃいませ。
อีราไซมาเซ่สวัสดีค่ะ ครับ โอ้ my god คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงคงไม่ใช่เทเคใช่ไหมนะ
いらっしゃいませ。
โอ้ my god โอ้โห ปากกับ ปากกับหน้านี่แบบแดงกับขาว แบบคนละเบอร์เลยอะแล้วมีคนแก่มาฮะสวัสดีครับ โอ้ my god สวัสดีครับ คุณยาย เออทำไมเธอถึงตามฉันล่ะ
夜にはおばあさんの話が本当になるのよ。
ตอนคืนก็มักจะมีคนแก่มาอย่างนี้แหละ
逃げなさい、若者。
เอ้ย รันยองแมน วิ่งซะพ่อหนุ่มน้อย คืออะไรวะ เกิดอีหยังขึ้นนอ เขาบอกให้เราหาของอันนี้ราเมงฮะโอเคเก็บ โอเคมาซื้อของแน่จะคิดอะไรมากวะ เขาบอกแล้วคุณยายเขาบอกว่าอะไรถ้าเกิดเจออะไรสักอย่างตอนคืนให้วิ่งเลยฮะบอกวิ่งซะหนุ่มน้อยยองแมนขอบคุณครับคุณคุณสวย ขอบคุณที่บอกผมนั้นเป็นหนุ่มน้อย ชอบจริงๆเลยพอมีคนเรียกว่าตัวเองว่าแบบเด็กๆหน่อยๆอ่ะ ขโมยขโมยเอ้ยไม่ใช่หมายถึงหยิบของหยิบของขโมยอะไรวะ มีอะไรบ้างนะผมลืมไปหมดละ
こんばんは。こんばんは、若い人よ。
เข้ามาวะ หวัดนี้เจ้าหนูเอ้ย
聞いたかしら、テケテケの事件のこと。
เธอได้ยินเกี่ยวกับเหตุการณ์เทเคเทเคไหมเออไม่ค่ะเทเคเทเคคุณหมายถึงตำนานเมืองอะนะนะคะ
あ、いいえ、それは、テケテケって都市伝説の話ですよね。
ตำนานอะนะคะ
そうそう。
ใช่แล้ว
あなた若いから
เธอยังสวยอยู่นะ
知らないかもしれないけど、最近その話が現実になったのよ。恐ろしいことよ。ええ、本当に
อ๋อเดี๋ยวนะจริงเหรอคะแล้วมันเกิดขึ้นอะไรเหรอคะ
何があったんですか？今夜、この街で
ก็คืนนั้นน่ะในเมืองนี้แหละ
彼女が現れたら
ถ้าเธอคนนั้นโผล่ขึ้นมา
二度と逃げられないわ。
เธอไม่มีทางหนีจากเธอไปได้หรอก
気をつけなさい、若い人よ。
ระวังด้วยนะ สาวน้อย
気をつけなさい。
ระวังตัวด้วยล่ะอ๋อค่ะ
は、はい、気をつけます。
ฉันจะดูแลตัวเองค่ะ อ๋อ คุณยายเขาบอกว่าตำนานตำตำนานหรือว่าไอ้ผีเทเคเทเคอะมัน มันกลับมีกับมันกลับมีอยู่จริงขึ้นมาเฉยเลยอ่ะเขาก็งงว่ามันมีขึ้นได้ยังไงอะแล้วก็บอกเกิดเธอยังหนุ่มอย่างแน่นหรือว่ายังสาวเธอยังสาวอยู่นะถ้าเกิดมีเรื่องราวเกิดถ้าเกิดมันเจอแบบว่า มีเรื่องน่าเกิดขึ้นขึ้นมาคือมันเป็นไปได้ยากนะที่จะหนีจากสิ่งมีชีวิตตัวเนี่ยฮะ โอ้ my god this soap โอเคมันก็แค่ตำนานโถไอ้ใครเขาจะไปรู้ว่ามันอาจจะเป็นแบบว่า เออเรียกว่าไงนะ อาจจะเป็นแบบว่า เป็นโจรเป็นอะไรก็ได้เออฆาตกรไงโหหลังหลายเรื่องมันก็เกิดขึ้นอย่างนี้หมดยังอ่ะขาดใบลายซาข้าวขาวเหรอข้าวขาว อย่าไปใส่ใจมากนะอ่านซับไม่ทันด้วยประเด็นอ่ะ อ๋อนี่เหรอโอ้โหแล้วกูจะเห็นไหมเนี่ย คือไม่ต้องเก็บของตามไหมนี่ฮะ เนี่ยชั้นนี้เลยฮะ แล้วกูดูไม่รู้เรื่องไง ตาพี่ไม่ดี เจอแล้วฮะโอ้ my god ลิสต์หมดแล้ว หมดปะ แล้วไงต่อ แล้วอีแคชเชียร์มันเข้าไปข้างหลัง พี่นาวะครับ มาขายเอ้ยมาขายของให้ผมก่อน ได้ไหมมาหลังร้านได้ไหม กูว่าเรียบร้อย หั่นครึ่งไปแล้วหนึ่งคนมีคนไปครึ่งท่อนแล้วแน่ๆเลย อ๋อเขาแบบให้เรามาหลังร้านได้อย่างนี้ไงโอ้โหแม่ง ตกใจนึกอะไร นี่ขึ้นได้ปะไม่ได้ สวัสดีครับ คุณแคชเชียร์ ผมมาซื้อของทำไมคุณไม่ไปอยู่ข้างหน้าฮะคุณพี่ปากจัดเอ้ยไม่ใช่หมายถึงคุณพี่ปากแดง
あら、あなた、ここで何をしているの？
อะไรเธอมาทำอะไรที่นี่เหรอ ขอโทษนะครับคือผมมาที่นี่มาจ่ายบิลน่ะ
なるほど。ちょっと待っていて、すぐに戻りますから、
งั้นเหรอ รอก่อนนะเดี๋ยวฉันจะกลับมา
戻ってお店でお待ちください。
ได้โปรดกลับไปที่หน้าแคชเชียร์นะคะ โอเคครับเดี๋ยวผมกลับไปครับ เรียบร้อยเรียบร้อยมีรถชนเรียบร้อย หัก หักหักโค้ง คุณผู้หญิงมีรถชนข้างหน้าไม่ใช่ความผิดกูกูเพิ่งมาซื้อของ โอ้ my god มีเลือด โอ้ my god แล้วกูมาตรงถนนอย่างนี้ กูเป็นพวกขี้เสือกจริงๆต้องทำไงอะอ่ะปล่อยอ่ะปล่อยกูเดินหนีอะโอ้ว้าวมีรถชนนี่นะ ทำอะไรไม่ได้อ่ะกลับที่ไปคิดตังค์ดีกว่าปล่อยรถชนไปฮะไม่ใช่ความหน้าที่ของเราฮะให้ตำรวจแล้วก็เออไอ้นี่เขามาจัดการเองฮะ สวัสดีครับ มีรถชนข้างนอกครับ มีรถชนข้างนอกครับไม่ไปข้างนอกหน่อยเหรอ ยินดีตอนเลยค่ะจ่ายเงินนะครับโอเคค่ะ
こんばんは。
โอเคฮะแล้วเพิ่งมีรถชนเมื่อกี้ไม่ได้ยินหรอกคุณผู้หญิง
合計金額はにせんななひゃくごじゅうえんになります。
ทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเยนนะคะ ขอโทษนะครับคือว่ามีอะไรหรือเกิดอะไรขึ้นกับสาวแก่คนนั้นเหรอครับ
あ、あのおばあさんはちょっと変わった人だと思います。
อ๋อคุณป้าคนนั้นเหรอครับ นะอ๋อ
夜になると、不思議な話をよくされるんですよ。
อ๋อ เรื่องแปลกๆเมื่อคืนเหรอ
お釣りをお返しします。
นี่ค่ะ นางบอกว่าคือเฮ้ยเราถามนางไปว่ามีคือมีอะไรเหรอกับคนหญิงแก่คนแก่คนนั้นนะฮะและนางบอกว่าอ๋อมันมีเรื่องเกิดขึ้นเมื่อคืนนะคะ แล้วก็มีเรื่องเหลืออะไรบางอย่างครับแปลกๆเกิดขึ้นที่นางไปได้ยินมาด้วย อ่าแล้วกูโดนล็อก แล้วกูโดนล็อก เรื่องแปลกๆเหรอ ในห้องน้ำมาเสียงมาจากห้องน้ำมา อ่ะแล้วเป็นพวกขี้เสือก ใคร ใครใครไม่รู้แต่ที่รู้แม่งมีใบอะไรตก อ่ะดูหน่อย ตั๋วรถไฟ เอาตั๋วรถไฟไม่กูแต่บ้านกูอยู่ตรงนี้ให้กูไปไหน ตั๋วรถไฟ แล้วต้องเก็บไหม ไม่เก็บหรอ อ่ะเก็บหน่อยนะอาจจะแบบมีอะไรให้ทำนะนะนะ ไม่เก็บก็ไม่เก็บอ่ะไปก็ไป ไม่กูออกเหมือนเดิม อ่ะกูออกละ เสียงอะไร อุ้ยวอตมีเคียวอยู่งั้นนะ เฮ้ย What the fuck What the hell มีเสียงวิ่งในร้านนะกูไปเอง Help me Help me Help Help อุ้ยไม่เป็นไร เสียงแตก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  ไม่ What the fuck ไม่นะ ขาดครึ่งไปละ โอ้ my god what มันวิ่งอยู่นั่น โอ้ my god แล้วกูอยากจะวิ่งแต่กูนั้นเป็นโรคหอบอีกแล้ว หมดก๊อกหมดก๊อก What มันวิ่งอยู่ด้านขวา โอ้ my god ไอ้ห่าน เทเกเทเคฮะ โอ้โหแล้วเมื่อกี้ผู้หญิงแม่งวิ่งออกมานอกร้านเว้ยแม่งชนแบบ แม่งกันวิ่งออกมาแล้วแม่งโดนเฉือนแบบชวกเลยฮะ
いらっしゃいませ。
สวัสดีครับคุณยายเราคุยกับคุณยายได้ปะ คุณยายสวัสดีครับ เขาเป็นแบบไอ้นี่เปล่าเขาเป็นแบบ คุณยายของคนผู้ตายหรือเปล่า เออหรือเป็นผู้เห็นเหตุการณ์อะไรเงี้ย อ่ะกดทุกอย่างอ๋อเขาก็มีแสงให้นะ สวัสดีครับคุณยายคุณยายเขาจะพูดกับเราฮะ ว่าไงครับ คุณยายว่า สวัสดีครับคุณยายอย่าทำหน้ายืดอย่างนั้นจะคุยกับผมก็รีบคุยฮะ ทำไมฮะ ทำไมคุณถึงตามฉันผมมาเหรอครับ
夜にはおばあさんの話が本当になるのよ。
คืนเนี่ยผู้หญิงคนนั้นจะมา
逃げなさい、
วิ่ง
若者。
วิ่งหนีซะหนุ่มน้อย อ๋อเขาจะมาหาเราเหรอ กูว่าแล้วมันแปลกๆแม่งใส่เดี่ยวกูแบบว่าเหมือนชาตินี้แม่งไม่เคยไม่เคยแบบเจอกูมาก่อนอะ นึกว่าเป็นดาราโอ้โหเล่นแบบหัวใจเกือบวายฮะ ไม่คิดว่าจะจำแรงขนาดนี้ คือแบบเราก็วิ่งแบบ
こんばんは。
พยายามหนีไง
こんばんは。だかしら。テケテケの事件のこと。
เธอได้ยินเรื่องของ
あ、
เทเค
いいえ、
เท เค เหตุการณ์ที่เคเคไหมอ๋อค่ะไม่ค่ะ
それはテケテケって都市伝説の話ですよね。そうそう。
เท เคนี่หมายถึงตำนานใช่ไหมคะ ใช่ใช่
あなた若いから
เธอยังเด็กอยู่นะบางทีเธออาจจะ
知らないかもしれないけど、最 近 その話が現実になったのよ。
you not about แต่ตำนานนั่นกลับมีอยู่จริงอ่ะมันน่ากลัวมากเลยนะ
恐ろしいことよ。ええ、本当に
จริงเหรอคะ
何があったんですか？
แล้วมีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมคะ
今夜、この町で
คืนนี้น่ะ
彼女が現れたら
ในเมืองนี้ ถ้าเธอคนนั้นปรากฏตัวเธอไม่มีทางหนีออกจากเธอคนนั้นได้หรอกนะ
二度と逃げられないわ。気をつけなさい、若い人よ。
ระวังตัวด้วยนะหนุ่มน้อยเอ้ยหนูน้อย
気をつけなさい。は、はい、
ดูแลตัวเองด้วยค่ะ
気をつけます。
ฉันจะดูแลตัวเองค่ะ อ๋อโผล่ออกมาคือถ้าเกิดเจอเราปั๊บ กูตาย นางใส่เดี่ยวเลยละฮะเขาบอก มายัง ยังไม่มาอ๋อต้องเราต้องแบบไปนี่ก่อนไง แล้วก็มีใบตั๋ว โอเค พอมีตั๋วปั๊บแล้วก็ไปข้างหน้า ออกไม่ได้เพราะว่ามีเคียวตรงนี้ฮะ มาเคาะ โอ้โห เคียว เรียบร้อย แล้วมันมาฮะ ตักแตกตักแตกแตก ไหนมาดิ อยากโผล่ก็โผล่มาตอนนี้อยากโดนแล้วว่ะ ตักแตกตักแตกตักแตก มา ตักแตกตักแตก ตักแตกแตกถึงคือบอกว่าโผล่มาเหอะแต่กูก็กลัว ตักแตกตักแตกแตก โอ้น่ากลัวมากฮะบอกตรงว่าน่ากลัว มาแล้วมีคนวิ่งออกมาแล้วฮะ ชวกโดนฟัน นี่ไง กดชิปเพื่อวิ่งฮะ แต่รู้สึกว่าเหมือนขับรถหนีได้ปะ ผมจะยังผมจะไม่ยอมผมยังไม่ไม่ลองหนีนะผมว่าถ้าเกิดเราไปทางนั้นเลยอะเราจะโดนตุ๋ยเลยฮะอ่ะเราไปที่อื่นก่อนแล้วกันนางก็จะจ้องเล่นเราอยู่ฮะแต่ก็ไปทางรถไฟอะไปทางไหนอะ นี่ฮะมันตามหลังเรามาทางนู้นนะนะ อยู่นานไปนี่โดนปะผมขอลองก่อนนะถ้าเกิดผมกรีดอีกรอบผมต้องขอประทานโทษนะฮะผมกลัวจริงๆไม่ได้ฮะทางนี้ไม่ได้ฮะ ทางนั้นแน่ๆเลยผมว่าต้องไปทางนั้นแน่ๆเลย มีทางเดียวแล้วฮะ นี่ผมไม่วิ่งเลยนะ ไม่ได้ฮะมีทางเดียวต้องไปทางนั้นเหรอผมว่ามันต้องหาของได้บางอย่างได้ฮะหรือว่าจะต้องไปที่ไหนสักที่หนึ่งได้อะ หรือมี อ๋อนั่นวะ นั่นปะ กุญแจฮะ กุญแจรถนี่ อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่งเก็บวงเกือบเกือบวิ่งไว้ฮะ ผมวิ่งแล้วนะ What นี่ไงเขาบอกว่าห้ามวิ่ง เธอไม่ควรวิ่งหนีนี่กูขึ้นรถหนีแม่งเลย นี่แกจะฟันก็ฟันไม่ได้เพราะรถฉันมันแข็งไงเรา มาเถอะเทเคเทเค นี่มาละเทเคเทเค นี่กูเหยียบนี่กูเหยียบเลย เหยียบมิดชิดขอบซ้าย <laughs> เจ้าไว้ฮะถ้าเกิดมันมีเคียวแล้วมันวิ่งสองขาไม่ใช่มันวิ่งโดยใช้แขนฮะ อย่าวิ่งบนพื้นขับรถชน จบเทเคเทเคฉากสองจบแล้ว ดูจากสภาพน่าจะมี Secret Ending แต่กูไม่หา <laughs> น้องแบกอยู่ตรงนั้นเลยฮะช่างน่าสงสารจริงๆตายรอบหนึ่งมาแล้วโดนรถเหยียบตายอีกรอบหนึ่ง <laughs> รอบนี้ไม่น่าเหลือสองแขนน่าจะเหลือแขนเดียวอ่ะ จบแล้วฮะนี่คือเทเคเทเคฮะเอ้ยเทเกเทเกฮะเกมนี้ก็ผมว่ามันก็น่าเกลียน่ากลัวมากนะฮะผมชอบเกมแบบนี้มากเลยแต่ว่าก็เกลียดในเวลาเดียวกันนะเพราะว่าผมเป็นพวกที่แบบว่า <laughs> ขี้พารานอยฮะครับก็จบแล้วฮะเกมนี้ก็ถ้าเกิดชอบเกมแนวนี้เกมญี่ปุ่นแนวนี้ก็สามารถขอมาได้นะฮะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย